ตัวเกือบพุ่งตามไปด้วยครับพี่โก้
พุ่งตามไปด้วยนะครับ สุดไปเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างนี่ปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยน้องอาร์ม
โอ้ ถ้านับไปผมว่าที่ร้องกับ RBSO ที่สวนลุมแห่งนี้นี่น่าจะเกิน10 ปีครับพี่โก้ครับ
เกินละเราพบกันก็ปี 2010นี่ก็ 14 ปีไม่ควรนับนะฮะมันจะแสดง
2010 ใช่ครับ จริงๆเราไม่ควร นับกันเลยครับพี่ครับครับ ใช่ครับ
อายุอานามนะฮะ เรามาคุยเรื่องอาร์มดีกว่านะฮะอาร์มนอกจากร้องเพลงให้กับเราแล้วนะครับมีละครเวทีไหม
ครับ ช่วงนี้ มีคุยๆครับพี่ครับแต่ว่าอาจจะยังบอกอะไรไม่ได้
ละครเวทีหรือว่าคนรักฮะคุยเนี่ยนะฮะ
<laughs> ตอบเหมือนคนรักเลยนะครับพี่
มีคุยกันอยู่นะฮะแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวมี
ละครเวทีครับละครเวที
คู่ที่อยู่ในละครเวทีของเราด้วยใช่ไหมครับในโหมโรงนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีรายการใช่ไหมครับที่เราจะเจออาร์มได้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับก็ทุกวันนี้อัมยังอ่านข่าวอยู่ที่ช่อง Workpoint นะครับช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตอนประมาณสัก 8:45 แล้วก็จะมีไปประปรายตามคุณพระช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่โก้
นะครับ
ครับ
ครับแต่นอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยอีกด้านหนึ่งฮะเราเรียกว่าด้านสว่าง
โอ้ครับ
เพราะว่ามันไม่มืดนะฮะอันนี้คือ
<laughs>
น้องอาร์มนี่เป็นคนธรรมะนะฮะธรรมะ อ่ะธรรม
ทำครับ <laughs> พี่โปถูกใจ
ธรรมะ ธรรมะนะฮะคือธรรมะของน้องอาร์มเนี่ยเราเคยถ้าติดตาม Facebook หรือ Instagram เนี่ยน้องอาร์มจะไปเป็นล่ามแบบบรรยายผู้บรรยายให้กับการปฏิบัติธรรมที่ประเทศสิงคโปร์
เป็นจังหวะจับพลัดจับผลูครับพี่คือจังหวะนั้นเนี่ยมองซ้ายมองขวาที่วัดพระท่านก็เทศใช่ไหมฮะท่านอาจารย์ท่านก็เทศไปแล้วก็ไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็เป็นลักษณะที่ว่า เธอแล้วล่ะ
คือต้องเข้าใจด้วยมีความลึกซึ้งด้วยนะฮะ
<laughs> ครับก็เลยตั้งใจ
ว่าแต่ว่าไม่ทำให้คนปฏิบัติธรรมเขาวักแวกเหรอฮะ
หมายถึง
ก็นั่งดู
ดูไปแล้วฟังไปแล้วใช่ไหมครับ
บรรยายไปแล้วก็ดูหน้าอาร์มไปเนี่ยมันสุดใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะฮะ
ภาษาพุทธเราเรียกว่าดูหน้าเราไปแล้วก็ปลงอสุภะไปด้วยครับผม
อาชานานะฮะแล้วเก่งภาษาพระอย่างนั้นขอช่วยแปลหน่อยเถอะ4 ล้านนาทีเนี่ยมีศูนย์กี่ตัว
โอ้โห4ล้านนาทีใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ผมมีโจทย์เดิมอาทิตย์ที่แล้วคุณ น้องลูกปลาอาริยาโรจนดิตเนี่ยมาร้องเพลงอสงไขยผมก็ถามเธอว่าอสงไขยเนี่ยสูงกว่าโกฏใช่ไหมตอนนี้ก็จะเล่นบทพ่อดิน
อืม ครับ
ต้องมีแม่มะลิ
โอ
อยู่ด้วยนะครับ
้
<laughs> but ขอเชิญจัสมินครับเจ้าหญิงจัสมินของเราในคืนวันนี้นะครับกับอลาดินนะฮะ
เย
เดี๋ยวขึ้นมานิ้ดนึงเดี๋ยวขึ้นมานะฮะเอาล่ะ Now how could we make a magic, really magic carpet ride? You have to tell us how to make it magic. It doesn't look magic enough.
ครับ
ทำไงดีให้มัน magic ขึ้น
I think the first thing is that we take you to the star, right?
Yeah.
So it means that you can create some star for us?
Stars.
We want to fly the carpet through the stars.
Yes, please. Yeah, and everyone is
ครับ
Very good. Ah, we start to see the star now.
sitting on the carpet.
Get excited. Now we see the star.
Yeah. เปิดแฟลชได้นะครับ
Yeah. Wow.
I leave you to the stars and the carpet ride.
ครับผม
<laughs>
A whole new world, ladies and gentlemen.
ขึ้นพรมขึ้นเสือไปด้วยกันนะครับ
ใช่